คดีเบนซ์เรซซิ่งอ่ะก็น่าคิดนะ sansernนักข่าวมือถือทำให้เขาเสียชื่อเสียงทำให้เขาเสียโอกาสในการทำมาหากินและที่สำคัญเสียโอกาสในการเลี้ยงลูกเสียโอกาสในการสอนลูกให้เรียกว่าพ่อ สอนให้ลูกปั่นจักรยานเบนซ์ตั้งคำถามจะมีหน่วยงานไหนชดเชยเขาได้บ้างแต่ก่อนอื่นเลยนะครับโอกาสที่มันเสียไปเนี่ยมันก็เป็นเพราะการกระทำของคุณล้วนๆหรือเปล่าแล้วจะมาขอให้ใครรับผิดชอบเมื่อได้ออกมาแล้วก็พยายามทำให้อนาคตที่มีเนี่ยมันดีขึ้นแล้วเหมือนว่ายังมีคนที่กำลังเข้าใจผิดที่มีคำสั่งยกฟ้องเนี่ยไม่ได้ยกฟ้องทุกข้อกล่าวหานะที่ติดไป4 ปีก็คือเรื่องฟอกเงินส่วนที่โดนปล่อยออกมาเนี่ยเพราะว่าศาลยกฟ้องหลักฐานไม่พอเกี่ยวกับเรื่องยาเสพติดยังไงก็ขอให้เริ่มต้นชีวิตใหม่ที่ดีนะครับคนเรามันผิดพลาดกันได้แต่ต้องรู้จักปรับปรุงแก้ไขให้มันดีขึ้นsansernนักข่าวมือถือทำให้เขาเสียชื่อเสียงทำให้เขาเสียโอกาสในการทำมาหากินและที่สำคัญเสียโอกาสในการเลี้ยงลูกเสียโอกาสในการสอนลูกให้เรียกว่าพ่อ สอนให้ลูกปั่นจักรยานเบนซ์ตั้งคำถามจะมีหน่วยงานไหนชดเชยเขาได้บ้างแต่ก่อนอื่นเลยนะครับโอกาสที่มันเสียไปเนี่ยมันก็เป็นเพราะการกระทำของคุณล้วนๆหรือเปล่าแล้วจะมาขอให้ใครรับผิดชอบเมื่อได้ออกมาแล้วก็พยายามทำให้อนาคตที่มีเนี่ยมันดีขึ้นแล้วเหมือนว่ายังมีคนที่กำลังเข้าใจผิดที่มีคำสั่งยกฟ้องเนี่ยไม่ได้ยกฟ้องทุกข้อกล่าวหานะที่ติดไป4 ปีก็คือเรื่องฟอกเงินส่วนที่โดนปล่อยออกมาเนี่ยเพราะว่าศาลยกฟ้องหลักฐานไม่พอเกี่ยวกับเรื่องยาเสพติดยังไงก็ขอให้เริ่มต้นชีวิตใหม่ที่ดีนะครับคนเรามันผิดพลาดกันได้แต่ต้องรู้จักปรับปรุงแก้ไขให้มันดีขึ้นsansernนักข่าวมือถือ